สวัสดีค่ะ วันนี้กับไอซ์ไอซ์ไอนะคะ ซึ่งไอซ์ไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวกล้องให้ดูกันค่ะ และไม่ใช่กล้องธรรมดานะคะ เพราะเป็นกล้องที่เด็ดมากๆ เพราะว่าไอซ์เนี่ยเห็นพี่ๆน้องๆ beauty blogger เนี่ยใช้เยอะที่สุดเป็นกล้องที่แบบเฮ้ยใช้กันเยอะมากจริงๆอะ beauty blogger นะคะ นี่เลยค่ะ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะคะ เป็นกล้องที่ beauty blogger ใช้เยอะมากๆนะคะ
มองซ้ายก็ใช้มองขวาก็ใช้คือแบบทุกคนใช้กันเยอะมากจริงๆนะคะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยไอเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ข้อมูลพื้นฐานของนางนะคะ นางเป็นกล้องแบบ mirrorless นั่นเอง คือไม่ใช่ ดี เอส แอล อาร์ นะ แต่เป็นกล้องที่แบบคุณภาพดีเทียบเท่ากับ ดี เอส แอล อาร์ เลย คือสามารถใช้เทียบเท่ากล้องโปรอะไรอย่างเงี้ยได้เลย คือมันจะมีเซ็นเซอร์รับภาพที่ขนาดใหญ่มากๆค่ะ เขาเรียกว่า เอ พี เอส ซี ซึ่งเป็นภาษาที่ยากเราไม่เข้าใจ เข้าใจง่ายก็คือว่ามันดีมากเอางั้นเถอะ ถ้าเกิดต้องการถ่ายภาพที่แบบขยายใหญ่มากๆ สีชัดมากๆ พิกเซลเล็กมากๆอะไรเงี้ย ก็คือได้ สีชัดภาพคมเป๊ะแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ อยู่ที่การตั้งค่าของเราข้างใน และอันนี้ไม่ใช่กล้อง compact นะคะ กล้อง compact คือกล้องที่แบบตัวเดียวจบไม่ต้องทำอะไรกับมันอีก แต่อันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ สามารถแบบถอดเข้าถอดออก ถอดเข้าถอดออกได้ เป็นเลนส์ที่เราต้องการได้ สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะคำถามคือ เอ้าจะซื้อเพิ่มทำไม คือซื้อเพิ่มแล้วมันดีเหรอ เฮ้ย มันดีกว่าสิคะ เพราะว่าเลนส์เนี้ยที่มันติดมา มันก็สามารถทำได้แบบหนึ่ง แต่สมมติว่าเลนส์ที่ต้องการแบบอยากได้ภาพเมฆมากยิ่งขึ้น หน้าชัดหลังเบลอต้องการถ่ายใกล้ถ่ายไกลอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อเลนส์มาเปลี่ยนได้ และเลนส์ที่เราซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเป็นตามลักษณะภาพที่เราต้องการ ครอบคลุมสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายได้มากกว่านะคะ คือไม่ต้องซื้อกล้องใหม่เรื่อยๆ คือซื้อเลนส์ใหม่เรื่อยๆก็พอ ไม่ต้องซื้อกล้องใหม่ว่างั้นเถอะ แต่สำหรับ lens kit ที่เขามีมาให้กับตัวกล้องนะคะ ก็คือเป็นเลนส์ที่ระยะ สิบหกถึงห้าสิบ เอฟ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ก็คือเป็นระยะที่ว่าครอบคลุมอ่ะ ได้ตั้งแต่เซลฟี่อย่างนี้นะคะ แบบเห็นหน้าเราครบ เห็นข้างๆของเราว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปจนถึงว่าถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ย เห็นได้ครบทุกอย่าง คือมันเป็นเลนส์ที่แบบค่อนข้างจะครอบจักรวาลนิดนึง คือแบบถ่ายอะไรก็ได้ ถ่ายอะไรก็สวยว่างั้นเถอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ภาพของเรามันดูแบบ โอ้โห ดูเก่งจังเลย ดูแบบหน้าชัดหลังเบลอดูโปรสุดๆอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้เก็บตังค์ซื้อเลนส์นะคะ โดยเลนส์ตัวที่แนะนำว่าแบบเฮ้ยถ่ายแล้วมันจะเมฟมาก เมฟสุด เห็นคนอื่นถ่ายแล้วมันแบบ เก่งมาก คือเลนส์มันเก่งมาก ก็คือเลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะคะ
อ่าเริ่มงงแล้วว่า F อะไร สามห้าอะไร หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า ห้าจุดหก อะไรไม่รู้หมด
จำไม่ง่ายนะคะว่า F เนี่ยยิ่งน้อยภาพมันยิ่งหน้าชัดหลังเบลอ F น้อยหน้าชัดหลังเบลอ F น้อยหน้าชัดหลังเบลอ อย่าง F อันนี้ที่เขามีมาให้เนี่ย สามจุดห้า ก็คือหน้าชัดหลังเบลอในระดับหนึ่ง
ซึ่งจริงๆอันดับหนึ่งที่ว่าเนี่ยก็มากพอแล้วมันก็แบบหน้าชัดหลังเบลอโอเคเลยอะ
จดไว้นะคะบทเรียนที่หนึ่ง ทั้งหมดที่พูดมาก็คือเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง อันนี้นะคะ แต่มาพูดถึงข้อดีของมันบ้างดีกว่า ข้อดีที่ไอจดมาให้ list มาให้แล้วว่าเออนี่แหละคือข้อดีของกล้องอันนี้มันตึ๊ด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 คือดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือมันหน้าตาดีค่ะ เห็นปะคะว่ามันหน้าตาดีมีความสีขาว มีความแบบเฮ้ยดูโอเค ดูไม่ได้แบบว่าเป็นกล้องแบบตู้ตู้ใหญ่ๆมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้มีความดูแบบกะโหลกกะลางอกแงกเหมือนจะพังไม่พังอะไรอย่างเงี้ยอ <laughs> ย่ คือดูมีความหน้าตาดีแล้วก็มีความเออถือแล้วดูแพงดูสวยดูดีไม่ใช่ตระกูลอย่างนี้นะคะ แล้วก็พกง่ายไม่หนักนะคะหยิบขึ้นมาได้จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเบาอะคือแบบหน้าตามันอาจจะดูเหมือนหนักใช่ปะแต่คือพูดเลยว่าจริงๆมันเบามากสามารถแบบใส่มืออย่างนี้ได้เลย <laughs> คือมันแบบถือมือเดียวอย่างนี้ได้เลย ซึ่งมันต่อยอดมาถึงการเซลฟี่ค่ะ พอเราเซลฟี่ได้เนี่ยคือถ้าเกิดมันหนักมันจะแบบมันจะหนักนึกออกปะแต่นี่ด้วยความที่มันเบาเราก็สามารถยืดสุดมือได้เลย ถือแค่มือข้างเดียวได้เลย จะยืดสุดแขนก็ได้ หรือว่าจะแค่นี้ก็ได้ หรือว่ายังไงก็ได้คือมันแบบมันเบามาก มันสามารถใช้มือเดียวได้เลย วิธีการจับของไอก็จะจับอย่างนี้นะคะ คือจับให้มันแบบมีความพยุงตัวเลนส์เอาไว้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าจับอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบมีความเสียวๆนึกออกปะไอก็จะประคองมันจากข้างหน้ามั่นคงนะคะ ซึ่งจอของเขานะคะก็เกิดมาเพื่อการเซลฟี่โดยแท้จริง เพราะมันสามารถปรับแบบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คือสามารถเป็นตรงอย่างนี้ได้เลย คือแบบหันปุ๊บอ้าเจอตัวเองเลย คือมันแบบเป็นจังหวะการเซลฟี่ที่พอดีมากๆ เห็นหน้าตัวเองชัด คือทุกอย่างแบบอยู่ในองศาที่แบบกำลังพอดีกับการเซลฟี่นะคะ และสาวๆที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีความฟรุ้งฟริ้งนิดนึงจะยังไง จะบอกว่ามันมีโหมด soft skin effect นะคะ ก็คือมันใช้ผลแบบเอฟเฟกที่ skin ของเรามาดูแบบมีความแบบฟรุ้งฟริ้งขึ้นนิดนึง แล้วก็ปรับระดับได้ ไม่ใช่ถ่ายปุ๊บอู้หูพลาสติกไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ก็สามารถปรับระดับให้มันน้อยๆได้ ก็จะมีความแบบนวลเนียนขึ้น แต่ว่ายังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นั่นเองค่ะ
ก็จะไม่ดูหลอกไม่ดูโป๊ะจนเกินไปอะเนาะ
นอกจากจะชัดแล้วยังโฟกัสเร็วด้วย ที่นางมีโฟกัสเยอะมาก คือถ่ายไปเหอะ ถ่ายไปอย่างเงี้ย ชัดทุกรูป มีจุดให้เราโฟกัสเยอะมาก คือแบบบนกลางล่างซ้ายขวาอะไรเงี้ย มีจุดโฟกัสเต็มไปหมด คือมันเป็นกล้องที่รู้สึกว่าแบบถ่ายมั่วๆก็ชัดอะแบบมันหลุดโฟกัสน้อยมากนะคะ เพราะมันมีจุดโฟกัสเยอะนั่นเอง
โดยจุดโฟกัสเนี่ยก็มีทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนะคะ
และถ้าเกิดว่าอยากเลือกจุดโฟกัสเองก็ง่ายมากค่ะ เพราะมันเป็นแบบ touch screen เราสามารถกดจึ๊กตรงนี้ให้มันชัดตรงนี้ มันก็ชัดตรงนี้แล้วก็กดถ่ายจึ๊กได้ หรือว่าจะกดให้แบบกดเป็นการถ่ายเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ
มันแบบ very easy อะแกง่ายมากจริงๆเนาะ
สำหรับในส่วนของวิดีโอถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วอยากจะถ่ายวิดีโอเนี่ยก็บอกเลยค่ะว่ามันเก๋มากเพราะมันเป็นแบบ หกสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมคืออะไร หมายถึงว่าหนึ่งนาทีมันจะมีภาพ หกสิบ เฟรม แล้วสมมติว่าเราถ่ายแล้วแบบเอาไปทำ slow motion อ่ะ มันจะเป็นการ slow motion ได้แบบว่าละเอียดมากๆนะคะ เพราะมันแบบมันมีเฟรมเยอะไงนึกออกมาที่สำคัญที่สุดในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้นะคะ กล้องนี้เนี่ยมันสามารถถ่ายโอนข้อมูลเข้าสู่มือถือได้ทันทีค่ะ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน Play Memories Camera นะคะ มันก็จะสามารถโหลดรูปเข้ามือถือได้เลย ที่พูดมาเนี่ยก็คือเป็นข้อดีมากๆของเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะคะเลยทำให้แบบเป็นกล้องที่แบบสาวๆใช้กันเยอะมาก เพราะว่ามันถ่ายง่ายแล้วมันก็ถ่ายสวย เซลฟี่ก็ได้อะไรก็ได้มันแบบง่ายมากนะคะ ส่วนอื่นๆที่ลองใช้รู้สึกก็คือว่ารู้สึกว่ากล้องนี้มันจะเป็นกล้องที่ให้สีแบบโทนอุ่น ซึ่งจริงๆมันก็แล้วแต่คนนะว่าจะชอบภาพสีโทนไหนให้เป็นโทนสีส้มๆหน่อยหรือเป็นโทนฟ้าหน่อยแต่ว่าเนี่ยมันจะออกเป็นสีโทนส้มๆมากกว่า ถ้าเกิดถามไอ้นะไอ้มันก็สวยดีนะ คือมันจะแบบทำให้ผิวของเราอะสวยมาก คือมันจะไม่มีการแบบว่าหน้าเขียวอะไรเงี้ยหน่อย มันจะเป็นสีหน้าที่แบบเออมีความแบบอมส้มๆสวยๆดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยไม่ฉันไม่ชอบให้หน้าฉันเป็นสีส้มฉันอยากให้หน้าฉันเป็นสีฟ้าๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ง่ายมากๆ นะคะ เราไปปรับได้ตรงที่เป็น white balance นั่นเอง คือไอ้เจ้า white balance เนี่ยก็จะเป็นการปรับค่าสีนะคะแล้วใช้โทนสีภาพเนี่ยเป็นโทนสีไหนเป็น
สีส้มๆหน่อยไหมหรือเป็นสีฟ้าๆหรือเป็นยังไงเราอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยปรับได้หมดเลยนะคะ
แต่ส่วนตัวนะคะเอาโหมดที่ง่ายที่สุดเป็นโหมด Auto White Balance คือง่ายสุดแล้ว สีโอเคสุดแล้ว สวยสุดแล้วนะคะ อีกหนึ่งข้อที่ใช้มาแล้วประสบก็คือว่าถ้าเกิดถ่ายไปนานๆมากๆเนี่ยมันจะมีระบบตัดอัตโนมัติ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเป็นข้อดีของเขานะ คือเขาจะแบบป้องกันอันตราย คือถ้าเกิดว่าเราถ่ายไปนานเนี่ยมันก็จะมีการแบบเครื่องร้อนได้บ้างหรืออะไรได้บ้างอะไรเงี้ย คือแบบพอครบ ยี่สิบเก้านาทีมันก็จะตัดอย่างนั้นมันแบบหยุดถ่ายฟึบ แล้วถ้าเกิดจะถ่ายต่อก็ค่อยมากดอัดใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าเป็นปัญหาไหมก็ไม่ใช่ปัญหานะ คือแบบถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายอะไรนานมากขนาดนั้นแบบครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ตัด คือถ่ายแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นการแบบพูดรีวิวหน้ากล้องของไออย่างเงี้ยคือถ้าเกิดมันอะไรที่มันคลิปนานมากก็อาจจะมีเกินบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อย แต่ก็นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าใช้งานตามปกติอะก็คือถ่ายได้ประมาณ ยี่สิบเก้านาทีแล้วก็จะตัดฟึบแล้วก็แค่กดใหม่มันก็ใช้งานต่อได้ปกตินะคะ สรุปก็นั่นแหละค่ะ ดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็ไม่แปลกใจแล้วที่ทำไมพี่ๆน้องๆชาว beauty blogger เนี่ยใช้กล้องตัวนี้เยอะกันมากๆ จริง ๆ เยอะมากไอซ์ก็ได้ลองกับตัวนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบอืมมันก็ดีจริงแฮะถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนกำลังเล็งที่อยากจะได้กล้องที่แบบคุณภาพดีถ่ายภาพชัดไม่ได้ฟุ้งฟิ้งเวอร์จนคุณหลอกดาวขนาดนั้นนะคะ อันนี้นี่ก็คือเป็นกล้องที่แบบเฮ้ยโอเคเลย ควรค่าน่าสอยเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรานะคะ
คือเป็นกล้องที่ใช้ง่ายแต่ให้ประสิทธิภาพแบบโปรไง
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกล้องตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกัน ส่วนตัวอื่นของไอเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยทยอยเอามารีวิวให้ดูกันก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ